Mazda 2 Sky ครับ อยากได้ทรงเพิ่มครับ เจอครับ ขอแบบว่าจัดทรงหล่อๆให้หน่อยครับ Silver NEO MAX ONE ครับผม สวัสดีครับ ผมเจอรอบจัดครับ วันนี้เราอยู่ที่ร้านลูกพริกสาขารังสิตครับผมนะ วันนี้เราอยู่กับรถ Mazda 2 Sky ครับ คันนี้ครับมีล้อมียางมาแล้วเรียบร้อยครับ อยากได้ทรงเพิ่มครับนะ อยากได้ความ firm เพิ่มขึ้นครับนะ ก็เลยทักมาหาเจอครับ เจอครับ ขอแบบว่าจัดทรงหล่อๆให้หน่อยครับ เจอเลยแนะนำเป็นตัวนี้ครับ
Okay.
Silver NEO MAX ONE ครับผมนะ ตัวนี้นะครับเป็นระบบ monotube ครับ ปรับนุ่มแข็งได้ 30 ระดับสูงต่ำสไลด์กระบอกครับผมนะ ตัวนี้เนี่ยข้างหน้าครับ ได้หัวเป็นแบบนี้ไปเลยครับนะ สามารถใส่ได้เลยมีเบ้ามาให้เลยนะครับผมนะ นี่หมุนได้ ครับ สามารถปรับนุ่มแข็งได้ตรงนี้นะครับ 30 ระดับนะครับผมนะ เวลาปรับมันจะมีเสียงคลิกนะครับ ของด้านหลังครับ ตัวนี้ครับ ด้านหลังก็จะมีเป็นเบ้ามาให้ครับผมนะ ทาง Silver นี่บอกเลยว่าครบเครื่องจริงๆครับ ตัวนี้ครับ ตัวปรับมันก็จะอยู่ด้านบนนะครับ สามารถมุดปรับที่ซุ้มได้เลยนะครับผมนะ นี่ปรับอยู่ตรงนี้นะครับ สามารถปรับได้ 30 ระดับนะครับผมนะครับสำหรับคันนี้ครับลูกค้าบอกว่าอยากได้นุ่มๆครับนะ เดี๋ยวคันนี้ติดตั้งเสร็จแล้วจะเป็นยังไงไปชมกันครับ
Okay.
ครับผมตอนนี้ก็ติดตั้งเสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วครับกับรถ Mazda 2 Skyactiv กับโช้ค Silver NEO MAX 1 ครับผมนะ ตัวนี้บอกเลยว่าเป็นระบบ monotube ครับ สามารถปรับนุ่มแข็งได้ 30 ระดับสูงต่ำสไลด์กระบอกครับผมนะ เจอแถมฟรีติดตั้งฟรีตั้งศูนย์ให้ด้วยครับนะ และยังสามารถผ่อน0%ได้สูงสุด 6 เดือนครับผมเจอจัดให้ 6 เดือนเต็มๆไปเลยครับผมนะ ลูกค้าใดสนใจครับทักมาที่เพจ AUTOQUIKS ครับผมนะ หรือโทรมาคุยกันเจอได้ที่ 095380898 ครับผม หรือโทรหาคุณอามครับที่ 080-985-5909 ผมนะ บอกเลยว่าได้ทรงเฟี้ยวๆแบบนี้กลับบ้านไปแน่นอนครับ ฝากพี่ๆเพื่อนๆครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เจิดด้วยครับผมนะ เดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็นโช้ครุ่นใด รถรุ่นใดครับ โปรดติดตามครับสำหรับวันนี้ขอตัวพาลูกค้าไป test ก่อนครับผม สวัสดีครับ